คุณผู้ชมคะภาพที่เห็นเนี่ยมันน่าเศร้าน่าเวทนาบ้างนะคะคือถ้าเราเนี่ยไม่ได้ทราบเลยว่าเอ๊ะตรงลงเนี่ยเอ๊ะลูกช้างมันอาจจะมาคอเคลียร์กับแม่แม่ทำอะไรอยู่นอนหรือเปล่าหรือยังไงแต่ไม่ใช่
อืม ค่ะ
คือแม่ช้างตายแล้ว
อืม
อันเนี้ยสะเทือนใจจริงๆคุณแสงเดือนชัยเลิศประธานมูลที่อนุรักษ์ช้างและสิ่งแวดล้อมเขาเอาคลิปนี้มาเปิดเผยแล้วเล่าแบบนี้ว่าช้างสองแม่ลูกค่ะในคลิปเป็นของชาวบ้านนะคะที่อำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่หลังจากที่มันมีพวกวิกฤตโควิด สิบเก้า แน่นอนว่าควานช้างเขาก็ไม่มีงานนะนะก็เลยเอาช้างเนี่ยกลับมาเลี้ยงกันที่บ้านก็มีการปล่อยให้หากินตามธรรมชาติแถวๆหมู่บ้านทีนี้ต่อมาปรากฏว่าช้างแม่ลูกเนี่ยหายไป
ค่ะ
หายไปกับช้างเพศเมียอีกหนึ่งเชือกซึ่งช้างเพศเมียอีกหนึ่งเชือกที่หายไปเนี่ยเขาเรียกกันว่าเป็นช้างแม่รับความหมายก็คือในภาษาช้างเนี่ยภาษาควานช้างเขาบอกว่าไอ้ช้างแม่รับเนี่ยจะเป็นช้างพังที่คอยช่วยเหลือแม่ช้างนั่นเอง
อืม ค่ะ เหมือนแม่นม
นะคะ
อา ถ้าเป็นคน
ใช่
อืม
เออใช่เขาบอกว่าสรุปแล้วเนี่ยช้างหายไปสามเชือก
ค่ะ
แล้วกลายเป็นว่าก็เลยไปพยายามระดมกำลังกันกับชาวบ้านเนี่ยออกตามหานะคะสุดท้ายไปเจอภาพสลดหดหู่ใจแบบนี้เห็นเป็นแม่ช้างเนี่ยคือตายแล้วแล้วสภาพอยู่แบบนั้นล้มอยู่อะค่ะแล้วลูกน้อยอะอยู่บริเวณรอบๆแม่ช้างไม่ห่างไปไหนเลยชาวบ้านเขาบอกว่าตอนไปเจอเนี่ยพูดกันไม่ออกเลยนะเพราะลูกอะไม่ยอมห่างจากศพแม่
ค่ะ อืม ค่ะ
ตอนนี้ถามว่าเอาแล้วเกิดอะไรขึ้นล่ะกับแม่ช้าง
ค่ะ
คือชาวบ้านเขาบอกว่าสันนิษฐานว่าอาจจะมาจากการที่ไปกินปุ๋ยแล้วก็ยาฆ่าแมลง
อืม ค่ะ
ซึ่งมันมาจากที่ชาวสวนน่ะเขาเอาไปกองทิ้งไว้แบบเรี่ยราด
อืม
ตามพื้นที่สวนเกษตรแล้วไม่ยอมเก็บกันแม่ช้างที่ล้มเนี่ยมีอายุประมาณสามสิบเอ็ดปีค่ะส่วนลูกน้อยในภาพที่คุณผู้ชมเห็นพยายามไปดันแม่ลักษณะเหมือนจะให้แม่ลุกอ่ะเอออายุสิบเอ็ดเดือนเอง
อืม
นะเป็นช้างเพศผู้สำหรับลูกช้างนะคะมีอาการลักษณะไม่สบายด้วยก็เดาว่าอาจจะไปกินพวกยาฆ่าแมลงเหมือนกัน
อือ ๆ
ทีนี้ช้างอีกตัวค่ะอีกเชือกหนึ่งก็คือช้างแม่รับปรากฏว่าอาการก็น่าเป็นห่วงเพราะถ่ายเหลวด้วย
ค่ะ โอ้โฮ
ความคืบหน้าล่าสุดนะคะเจ้าหน้าที่มูลนิธิอนุรักษ์ช้างนะคะก็แล้วก็ควานช้างเองก็ออกมาบอกว่าตอนนี้นำช้างสองเชือกเนี่ยทั้งลูกช้างและช้างแม่รับเนี่ยออกมาได้แต่มันลำบากเหลือเกินเพราะต้องใช้เวลาในการเดินเท้าเป็นระยะเวลาแปดชั่วโมงและที่สำคัญเขาบอกว่าที่ทำให้ทุกคนเนี่ยสลดหดหู่ใจคือลูกช้างไม่ยอมแยกออกจากแม่เพราะพอพยายามจะแยกออกมาเขาจะร้องเสียงโหยหวนตลอดเวลา
อืม